วันนี้จะพาฝรั่งเนี่ยไปกินส้มตำโจ๊ะๆครั้งแรกในชีวิตนี่นี่คือเผ็ดแบบระดับนรกเลยนะกินเผ็ดเก่งไหม
เฉยๆนะแบบกินได
เฉยๆแบบบอเผ็ดบอแซ่บใช่ป่ะแซ่บแซ่บอะเนาะ
้ กินได้อยู่แปลว่า
กินไม่ได้นั่นเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกับลุงโจโจก่อนลุงครับ
ครับผม
ครับวันนี้เอาฝรั่งเนี่ยมากินมากินส้มตำอ่ะ
โอเค
โจโจนะครับลุง
เอาโจโจ
วันนี้ฝรั่งคนนี้เขาขอเผ็ดเผ็ด
โอเค
ขอขอเผ็ดแบบล่วงเขาจะเข้าโรงพยาบาลใช่ป่ะ
ส้มตำโจโจ
ตามโจโจตัวกิ่งเสียงกิ่งหนึ่งสองสามโจ
โอเค เฮิบ
โจ
โจโจ
อันนี้ไม่ร้อนอันนี้ไม่ร้อนอันนี้ไม่ร้อนรสชาติเป็นไงตี
เฮิบเฮิบเฮิบ
ก็ดียังยังไม่เผ็ดนะกำลังมากำลังจะ
มา ยังยังไม่
เอา
มา
กำลังจะมา
เอายังไม่เผ็ดยังไม่เผ็ดหรอ
เอาอยู่
แพ็คนะ
ใส่เพลง
เฮ้ยลุงเอาอีกเอาอีก
โอ้ยไม่เอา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 
เอาอีก
เอาเลยครับลุงเอาเลยครับลุง
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
เออฝรั่งคนนี้จะปากดีไม่ได้ครับผม
เออ เออหนึ่งสองสามโจ๊ะ
กำลังจะ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยอร่อยเผ็ด
อร่อยอร่อยเผ็ด
อร่อยอร่อยเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดด้วย
อ่าเออโจ๊ะโจ๊ะ เออเออ
จะเอ๊ะเอ๊ะ
เออ
จะเอ๊ะเอ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะเลย
โจโจ
ไหนวันนี้ใครมีแต่เพื่อนไม่มีแฟนขอเสียงให้เพื่อนหนึ่ง เติมเบียร์เติมเหล้า
โจ๊ะโจ๊ะ
ไหวไหมตอนนี้
ไม่ไหวเลย <laughs> กินเผ็ดไม่เคยเก่งเท่าไหร่อ่ะ
เรียกไหมเรียกรถพยาบาลไม่ใช่ว่ามึงอะเรียกให้กู
ว้าว
ผัดไทยโจโจ
ผัดไทยไม่ใช่ผัดไทย
ผัดหมี่
ผัดหมี่
อ๋อเออผัดหมี่โจโจ
ผัดหมี่โจโจ้ ผัดหมี่โจโจ้ต้องเร่งไม่ได้นะบอกเขาด้วยนะในคลิปเพราะนี่ใช้เตาถ่าน
โอเค so trying the ผัดหมี่โจโจ้
เออโจโจ้
ผัดหมี่โจโจ้
ผัดหมี่โจโจ้อ่ะ ร้อนนะลูก กินกับส้มตำนะอร่อย
อืม
กินกับส้มตำอร่อยนะครับ
อืม
จานนี้ พิเศษ ทะเล ไอคนนี้ไม่เป็นไรมันชินขาแล้วมันกินพริกมันกินหมูแล้วหนึ่งสองสามโจ ห้ามขายนะมึง
อ้าว
อุ้ย
อือหือ
โอ้ย เออเออขอยังรสชาติเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมาก
เป็นไงรสชาติครับส้มตำจุดเอ้ยผัด
เออไม่ก็ต้องตอบแบบลุง
เออไม่กินนะไม่กินส้มตำอันนี้ผัด
อืม
ผัดผัดมีโจโจรสชาติเป็นไงลูกบอกมาตรงคะแนนเท่าไหร่เอาถือไปเลยถือไปเลยถือไปเลยเชิญ
จากเต็มสิบ จากเต็มสิบให้ยี่สิบครับอันนี้
เออเออเออ
อร่อยจริงสามารถมากินกับทั้งทั้งเมียทั้งลูกทั้งกิ๊กทั้ง
กิน ส้มตำ
เอานี่ไม่ได้ครับลุงไม่ได้ไม่ได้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 มา
ได้หมดได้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 หมดเลยได้หมดเลยได้หมดเลยได้ได้หมดเลย
ครับ อร่อยครับอร่อยครับ
เออทั้งกิ๊กทั้งเมียน้อยเมียหลวงพามาได้เลยดับแล้วนั่น
วิลูก
เอาเมียน้อยมากันด้วย
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาครับ
เมียน้อยเขาไม่เอาแล้วดิเขาเมียมากเออเขามา
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอามา
เอาเมียมากแล้วเมียน้อยไม่เอาอันนี้จบแล้วอันนี้อันนี้จบแล้ว
อันนี้จบแล้ว
อันนี้จบแล้ว
โอเคคนจะกินอะไรก่อน
มาเดี๋ยวเราจะกินอันนี้รู้ไหมว่านี่คืออะไร
ลาบอ่าดิบๆอ่าใช่
หมูดิบ ใช่เคยกินไหมยัง
เคยกินเคยกินลาบ
ใช่เหรอที่ไหน
ที่เหนือเหนือ
อ๋อ
ใช่ภาคเหนือก็มี
เมื่อก่อนเคยอยู่เหนือใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนอยู่เหนือคือแบบทำอะไรบ้าง
ก็ไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่
อืม
คนส่วนใหญ่พูดอังกฤษไม่ได้เลยก็เลยต้องแบบเรียนรู้ให้สื่อสารกับคนท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ใช่เลยตอนนี้ก็ยังพูดไทยได้บ้างอะไรอย่างนี้
พูดได้เยอะและนินทาทุกคนได้และภาษาไทยเว้ย อันนี้จะเป็นไก่ย่างสไตล์อีสาน
อืมอ่ะ
เดี๋ยวบอลให้
อืมอร่อยอร่อยเหมือนเดิม
<laughs> เฮ้ยอร่อย
อร่อยนะ
โอเคก็คือแพตตี้อยู่ไทยมากี่ปีแล้ว
ตอนนี้จริงๆไม่อยู่ไทยนะแต่ว่ากลับมาเที่ยวประมาณปีละหรือว่าสองปีละครั้งแล้วก็ไปมาหาเพื่อนอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อ อ๋อ อืม อืม
ก็เลยยังไม่ลืมภาษาไทยหมูย่างหรือเปล่าคอหมูย่างหรือเปล่าไม่ใช่คอ
ของอร่อย เหมือนจะใช่แต่ว่ามันจะเป็นสูตรใหม่
สรุปให้ทุกคนดูก็ได้นะ
อันนี้ถามก่อน ชอบอันนี้ไหม
ชอบมากเอาเนี่ย
ให้คะแนนเท่าไหร่
อืม แปดจุดห้าเนาะ
แปดจุดห้าแล้วไก่ย่างล่ะ
ไก่ย่าง แปด
แปดเลย
ชอบหมูมากกว่า
จริงเหรอ
ใช่ชอบอันนี้มากกว่า
ชอบหมูมากกว่า
แล้วแต่สถานการณ์แต่ว่าตอนนี้ชอบหมูมากกว่า
แล้วแต่แล้วแต่ นี่สำหรับแฮชให้ไก่ย่างสิบแล้วอันนี้ก็ให้แปดมันก็ต่างคนต่างชอบอะเนาะความชอบไม่เหมือนกันแต่แพดดี้ก็จะชอบอีสานแน่นอน
ใช่ไหม ใช่ไหมคิดว่าถ้าไปน่าจะชอบนะ
ชัวร์ ชัวร์นี่แฮชก็รอพาแพดดี้ไปไปเที่ยวอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปไปนอนที่นา
อ่ะ
ทำนาแล้วก็จับหนูกินหนู
เก็บปะ จับปลา
จับปลาด้วยเอาดิได้
อืมแล้วอยากถามเฮชว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งถามกินก่อนเพราะนี่คือโคตรอร่อย
โอเค <laughs>
บอกให้เลยว่าคุณจะชอบติดใจแน่นอนนะครับทุกคนน่ากินสุดๆแล้วคือแบบ
อันนี้คือ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
นี่คือสวรรค์ ครับ สรุปอันนี้คืออะไรครับ
สว่าง
ผมบอกแล้วครับคุณไม่เชื่อผมเองนะครับให้เท่าไหร่ขอถามก่อนถามก่อน
อันนี้ก็น่าจะเยอะนะแปดจุดห้าเหมือนกันและอยากถามแฮชว่า
ว่า
เวลาอยู่ไทยคิดถึงประเทศอเมริกาไหม
ครับ ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงสิเพราะว่าแบบเหมือนจะเป็นบ้านเกิดเราอะแต่ส่วนมากเราจะคิดถึงแบบคนที่อยู่ที่นั่นมากกว่า
อืม อ่า
อาเช่นครอบครัวพ่อแม่
อืม
พี่น้องอะไรอย่างนี้ครับแม่ก็ยังไม่พัฒนายังไม่มีสายชีพจุดเลย ใช่ตอนนี้ชอบอะไรมากสุดครับ
ก็จริงๆชอบผัดหมี่
ชอบผัดหมี่โจ๊ะๆมากสุด
ผัดหมี่โจโจ้แล้วก็น่าจะอะไรนะหมูย่างหรือเปล่าหมูอะไรนะอันนี้
น่าจะหมูย่างลองกินอันนี้ยัง
นี่คืออะไรนะ
ตีนไก่เคยกินแล้วยัง
ย่างย่าง
อ่ะใช้มือแล้วกัน
ใช้มือดีกว่าสะดวกกว่า
เฮ้ยมันร้อนว่ะไม่ใช้มือและร้อน นี่ อย่างนี้เลยอร่อยเปรี้ยว
โอ้ย
ชอบกินตีนไหมลองกินดูเผื่อชอบ
โอเค
จากร้านนี้นะ
โอ้ยอ่ะ เออ มันโอเคนะ
นี่คือตีนตีนที่กายเคยใช้ตอนเดินนะรู้ไหม แล้วมันก็เหยียบดินดินเหยียบเหยียบเหยียบขี้ก็มีนะ
Shut up
อ้าว ผมก็พูดจริง
<laughs> พูดจริงแต่มันไม่ต้องพูดเลย
ไม่คือแบบว่าไก่เนี่ยก็ปกติก็จะอยู่ในที่มันแคบใช่ป่ะแล้วก็จะขี้ทุกที่ตีนนี่แหละก็ก็ต้องเคยจะเหยียบ
เอออืมอืม โอ้ยอยากจะอ้วกแล้วนะ
ไม่ก็กินอีกนิดนึง
เขาน่าจะล้างก่อนนะ
ใครจะรู้คือร้านนี้ยังไงก็ล้างอยู่แล้วแต่ร้านอื่นผมไม่รู้ครับว่าเขาล้างหรือเปล่าพูดถึงรสชาติเป็นยังไงบ้างมีความเปรี้ยวอยู่ไหม
มีความเปรี้ยวอันนี้ชอบนะแต่ว่าแบบกินแล้วก็คิดว่าอ๋ออันนี้
อ่าใช่ ไก่เนี่ยก็ปกติก็จะอยู่ในที่มันแคบใช่ป่ะแล้วก็จะขี้ทุกที่เพราะฉะนั้นอะตีนนี่แหละก็ก็ต้องเคยจะเหยียบ
เอออืมอืม โอ้ยอยากจะอ้วกแล้วนะ
ไม่ก็ขอโทษนะโทษโทษพูดเยอะไปอะเนาะพูดเยอะไปเนาะจานต่อไปครับ
เดี๋ยวอยากกินอันนี้น่าจะกินได้นะหมู
ลาบเนาะ
ลาบดิบ
แมน
ลาบอีสานสไตล์อีสานเนาะใช่ไหม
ใช่รสชาติก็จะคล้ายๆกันแต่ก็ไม่เหมือนกันคล้ายๆแต่ไม่เหมือน
เราต้องรอแฮชหรอ
ไม่ก็กินเลย
อ๋อกิน <laughs> กินไปแล้ว อืม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยนะจริง
ระหว่างลาบเหนือกับลาบอีสานมันมันต่างกันไหม
ๆต่างกันนะรู้สึกว่าที่กินที่เหนือเป็นเหนือซับมากกว่าแต่ว่าอันนี้
ต่างกันอยู่ใช่ไหม อ๋อมันจะละเอียดกว่า
ใช่ไหมจะละเอียดกว่า
อืม ใช่เออ
อันนี้รู้สึกว่ามันจะจะใหญ่กว่านิดนึงแบบ
อืมให้คะแนนเท่าไหร่จากเต็มสิบ
ด้วยนะ อ่าก็อร่อยนะเจ็ดเจ็ดก็ได้
เจ็ด เจอกับส้มตำโจโจมาแล้วด้วยตัวของเราเองรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าอร่อยแล้วก็ชอบอารมณ์ของโจโจ้ด้วยนะ
อืม อืม ใช่คือแบบลุงโจโจคือแบบ
ใช่ไหม Rejoice ด้วยน้อง Rejoice ก็
สนุก น้องรีจอยน่ารักน่ารัก
น่ารักก็ friendly
พนักงานบริหารดีใช่ครับ
ใช่บริการลูกค้าก็ดีนะ
ใช่ไหม
ดีมาก
อาหารรวมทั้งหมดเป็นไงบ้างอันนี้อาหารอีสานเลยนะ
อืม
เคยกินไหมกี่ครั้งชอบไหมครับ
ก็ ชอบมากเลย
แต่เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวจะพาแพตตี้เนี่ยไปเที่ยวอีสานครับ
ดี
ไปใช้ชีวิตที่นาเลยนะนอนที่นา
ไปแน่นอน
มาไป
ไป
เจอกัน